สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการคิดดีสังคมดีทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 ท่านผู้ชมครับในโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนว่า วิถีการดำรงชีวิตหรือว่าวิถีในเรื่องของการบริหารจัดการ โดยเฉพาะเมืองนี่ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ นั้นเครื่องมือที่สำคัญเรียกว่าเทคโนโลยีเนี่ยจะเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้การบริหารจัดการเมืองเนี่ย ทำให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงบริการง่ายวันนี้ประเด็นที่ทางรายการก็จะสนทนานะครับ เป็นเรื่องของการยกระดับ Smart City ประเทศไทย ซึ่งแน่นอนนะครับว่าการยกระดับ Smart City ประเทศไทยเนี่ย จะต้องเกิดการเปลี่ยนโฉมแต่รูปแบบจะเป็นยังไงเนี่ย เชื่อว่าหน่วยงานที่จะมาให้ความรู้วันนี้ ซึ่งได้แก่ท่านดร.ภาสกร ปฐมบุตรนะครับซึ่งท่านเป็นรอง ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือดีป้านะครับสวัสดีครับท่านรอง
สวัสดีครับ
ครับ พอพูดถึงโลกวันนี้เนี่ยผมคิดว่า เทคโนโลยีนี่ก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยช่วยในเรื่องของ โดยเฉพาะการบริหารจัดการเมืองเนี่ยทำให้การเข้าถึงบริการไม่ทราบง่ายขึ้นหรือเปล่าหรือว่าที่ไปที่มาว่าวันนี้ทำไมเนี่ย
ครับ
Smart City ในเมืองไทยซึ่งได้ยินมาเยอะเนี่ยแต่ว่าวันนี้เนี่ยสถานการณ์ของการยกระดับภาพมันเป็นยังไงบ้าง
ครับ จริงๆมันบังเอิญช่วงนี้มีโควิดใช่ไหมครับ ผมว่ามันเป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะครับทำให้คนทำให้คนเนี่ยคุ้นคุ้นชินใช่ไหมเราต้องการใช้
ครับครับ เป็นโอกาสเลย ครับ
mobile app เพื่อที่จะใช้งานคนละครึ่งอะไรพวกนี้
ครับครับ
นะครับ ผมว่าอันนี้เป็นเป็นตัวที่บอกว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันมาช่วยแก้ปัญหาได้ตอบโจทย์
อืม
มันเป็นเป็นยุคที่เรียกว่า digital disruption นะครับเราโดนมาพวกนี้
ครับครับ ครับ
วงการสื่อเองเนี่ยก็โดน
ครับ
นะครับนี่มาถึงวงการของการบริหารจัดการเมืองแล้ว
อืม ครับครับ
นะครับมันก็จะเริ่มเริ่มมาเข้ามามีบทบาทมากขึ้นนะครับทีนี้เราก็ต้องรีบปรับตัว
ครับ อืมอืม
นะครับเราเราพูดถึงการทำ digital transformation
ครับ
นะครับกันเยอะมาก
ครับ
นะครับเมืองก็เหมือนกันนะครับเมืองก็ต้อง
ครับ
transform ตัวเอง
อืม
นะครับด้วยอาศัยตัว digital technology
ครับ
นะครับซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยทุกอย่างในโลกนี้มันเป็น Data ได้หมดเลย
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็น จำนวนรถบนถนนนะครับ
ครับ
ระดับน้ำ
ครับ
นะที่คลองที่กำลังเข้ามานะครับหรือไปกระทั่งการพยากรณ์ฟ้าฝน
อืมอืมอืม ครับ
นะครับซึ่งพวกนี้เป็น Data นะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราเราไม่ได้ทำเรียกว่าดิจิตอลก็คือเอา
ครับ
Data เนี่ยมาใส่คอมพิวเตอร์
อืม ครับ
แล้วก็คำนวณแล้วก็ทำนายอนาคตหรือว่าเรียก
ครับ
Analytics ครับ
ครับ
Big Data ก็ยังเกิดขึ้นเพราะว่ามีเนี่ยครับมันเป็นถึงยุคมันพอดี
ครับ
นะครับทีนี้เมืองเนี่ยพอจะเป็น transformation มันจะกลายเป็น smart ขึ้นมา
ครับ
นะครับเมืองก็ฉลาดขึ้น smart city
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าไม่ smart เนี่ยมันก็ต้องดูบริบทว่ามันไปตอบอะไรกับเมืองกับคน
อืมอืมอืม
นะครับไม่ใช่อยู่ๆเราเห็นเทคโนโลยีเข้ามา
ครับ
จะเอาจากต่างประเทศจะเอา ไอ โอ ที sensor เข้ามาจะเอา
ครับ
smart bus อะไรเข้ามานะครับจริงๆแล้วมันต้องดูว่า
อืมอืม
คนต้องการอะไร
อืม
นะครับและเทคโนโลยีเนี่ยค่อยมาสอดแทรก
ครับ ครับ
ใช้เป็นประโยชน์นะครับ
ครับ
ครับเมืองไทยเนี่ยเราก็จะมีบริบทว่าทำ smart city เนี่ยต้องเอาคนเนี่ยมีส่วนร่วม
อืม
แล้วเอามาคนเอาคนนำไม่ใช่เอาเทคโนโลยีนำ
ครับ ครับ
นะครับหลายๆประเทศนะครับก็อย่าง ในกลุ่มของยุโรปเนี่ยเขาจะเล่นเรื่องของ
ครับ
green คือเอาสิ่งแวดล้อมนำ environment นะครับ
อืม ครับ
ถ้าเป็นของจีนเนี่ยเขาจะเล่น ดิจิตอลนำ
อืม
ดิจิตอลเทคโนโลยีเราจะเห็น ซี ซี ที วี
ครับ
ติดอยู่เต็มเมืองเลย
ครับ
นะครับเซ็นเซอร์แม้กระทั่งฝาท่อนะครับยังติด
อืม
ครับแต่เมืองไทยเนี่ยเราจะใช้วิธีเอาคนเนี่ยเป็นตัวนำ
อ๋อ ไทยเนี่ยจะคอนเซปต์นี่จะต่างกัน
โจทย์ ใช่ใช่เราเราไม่ได้บอกว่าจะต้องไฮไฮเทค
ครับ
high-end นะครับมีนู่นมีนี่แล้วก็ดูแบบไฮโซแต่ว่าไม่ได้ใช้ประโยชน์
แล้วความต่างอย่างที่เมื่อกี้ท่านท่านรองมีบอกว่าทางยุโรปเนี่ยจะใช้เรื่องของ green เป็นตัวนำของจีนก็เรื่องของ ซี ซี ที วี
ดิจิตอล
แล้วก็ของไทยเนี่ยคนเนี่ย
ครับ
มันมีความแตกต่างยังไงว่าคนนำกับไอ้พวกเทคโนโลยีนำเนี่ยหรือว่ามันมันให้ผลยังไงบ้างฮะ
ครับอ่าก็ก็คือถ้าเราสังเกตหลายๆโครงการในอดีตเนี่ยนะครับเราทำไปนะครับแล้วไม่ได้มองว่าคนต้องการหรือเปล่า
ครับ อืม
นะครับมันก็ได้แค่ตัดริบบิ้นเปิดป้ายถ่ายรูปนะครับปีถัดไปหายไปแล้วโครงการพวกนี้นะครับ
ครับ อืม ครับครับ ครับ
ทีนี้ว่าทำยังไงให้มันยั่งยืนเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยก็คือก็กลับมาที่ว่าเหมือนกับเป็นเรื่องของการ design thinking นะครับ
อืม
ก็คือไปต้องไปต้องเข้าใจ
ครับ
คนในเมืองก่อน
ครับ
นะครับบริบทเขาว่าเขามี pain point มีความต้องการอะไร
อืม อืมอืม
นะครับเทคโนโลยีเนี่ยค่อยไปหามาตอบโจทย์ นะครับ
อืม
อ่าคราวนี้พอดีมี pain point เนี่ยไม่พอนะครับมันต้องเทคโนโลยีมาแล้วต้องดูตัวความยั่งยืน
ครับ ครับ
นะครับอันนี้สำคัญก็คือว่าตัว business model พูดง่ายๆนะครับเราจะขอเงินภาษีไปเรื่อยๆหรอหรือว่าเราจะให้เอกชน
อืมอืม อืม
เข้ามามีส่วนร่วม
ครับ
นะครับซึ่งเอกชนหรือประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่นายกอยากจะได้นะครับ
ครับครับ
คือเราสร้างเมืองเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นอบต.หรือว่าเทศบาลเป็นคนควักกระเป๋าอย่างเดียว
ครับ ครับ
นะครับในยุคนี้นะยุคสตาร์ทอัพเนี่ย
อืม
นะครับบางทีเมืองอาจจะให้สิทธิ์กับสตาร์ทอัพครับมาทำ
ครับ
ธุรกิจธุรกรรมนะครับ
อืม
ก็มาช่วยเมืองนั่นแหละแต่เขาก็มีรายได้ที่จะเลี้ยงดู
อืมอืม อืม
ระบบให้เขาโตขึ้นแล้วก็ขยายออกไปนะครับเนี่ยนายกอยากจะให้เอกชนเข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้น
ครับ ครับ ครับพอพูดถึงประเทศไทยแน่นอนเราเป็นประเทศเกษตรกรรมอ่าเราสามารถโฟกัสในเรื่องของเอ่อเกษตรกรรมนำหน้าได้หรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นวิถีเรื่องของ
ครับ ครับ
ของเศรษฐกิจด้วย
ค่ะอันนี้อันนี้ก็ต้องเรียนว่าเมืองแต่ละเมืองมีบริบทไม่เหมือนกัน
ครับ ครับครับ
นะครับสมมติเราพูดถึงภูเก็ตภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยว
ครับ ครับ
เราจะบอกว่าทุกเมืองต้องเอาเกษตรกรรมนำเนี่ยก็ตอบอย่างนั้นไม่ได้
ครับ อืม
นะครับนี่ก็เลยต้องไปดูว่าเมืองแต่ละเมืองเนี่ยมี
ครับ
ลักษณะอะไร
ครับ
นะครับซึ่งเราแบ่ง Smart City เนี่ยนะครับเรามีกรรมการชาตินะครับเป็นคณะกรรมการขับเคลื่อนการพัฒนาเมืองอัจฉริยะนะครับมีท่านรองนายกเป็นประธานเนี่ยนะครับ
อืมอืมอืมครับ ครับ ครับ
เขาก็แบ่ง Smart City ออกมาทั้งหมดเจ็ดด้าน
อืมอืมอืม
นะครับ ด้านแรกก็เป็นด้านของพลังงาน
ครับ
นะครับด้านที่สองก็สิ่งแวดล้อม
ครับ
นะครับด้านที่สามก็เรื่องของของ economy นะครับเศรษฐกิจในเมือง
อืมอืม ครับ
นะครับด้านที่สามนี่ก็คือด้านของการเดินทาง mobility การเดินทางขนส่ง
ครับ ครับ
นะครับด้านที่สี่คือ smart people
อืมอืม
ด้านโทษทีด้านที่ห้าคือ smart people
ครับ
นะครับด้านที่หกก็คือ smart governance
ครับ
นะครับและด้านที่เจ็ดก็คือ smart living
ครับ
นะครับดูสุขภาวะของคนหรือว่าความปลอดภัยบนท้องถนน
ครับ ครับ
อันนี้นะครับถ้าเป็นท่องเกษตรเนี่ยนะครับหรือท่องเที่ยวเนี่ยมันจะอยู่ในกลุ่มของ smart economy
อ๋อ economy
อ่าก็คือทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนทำให้ประชาชนเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้น
อืมอืมอืม
นะครับเป็นปากท้อง นะอันนี้อันนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าเมืองไหนเนี่ยต้องการเล่นเรื่องไหนนะครับเราเราเปิด
แล้วใครใครเป็นคนชี้ชี้ช่องว่าเมืองนี้ควรจะเล่นด้านนี้ด้านนี้หรือเป็นทางหน่วยงานดีป้าเป็นพี่เลี้ยง
ครับอ่าอันนี้อันนี้สำคัญนะครับก็คือว่าตอนนี้ เมืองจะรู้ดีกว่าดีป้าเราไม่ได้เป็นคนในเมืองถูกไหมครับงั้นวิธีการเนี่ยรัฐก็เลยตั้งกลไกขึ้นมาอันหนึ่งเราเรียกว่าเป็นตราสัญลักษณ์
อืม ครับ
Smart City
ครับ
นะตราสัญลักษณ์เมืองอัจฉริยะนะครับซึ่งตราสัญลักษณ์เนี่ยนะครับมันเป็นศูนย์รวมของแรงจูงใจภาครัฐหรือ
อ๋อ
benefit จากภาครัฐ
ครับครับ
เมืองใดๆนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นระดับเทศบาล
ครับ
เอกชนก็ได้นะครับ
ครับ
สามารถที่จะมาขอตราสัญลักษณ์นี้
อืมอืม
โดยเขาจะต้องส่งข้อเสนอโครงการมาที่หน่วยงานที่ดีป้าแต่ว่าจริงๆแล้วมีกรรมการอยู่
อืมอืมอืมครับ ครับ
นะเราก็มี criteria นะครับว่าประเมินว่าเจ็ดด้านเนี่ยคุณจะต้องบรรลุวัตถุประสงค์หนึ่ง
อืมอืม ครับ
สาม สี่ตามนี้นะครับ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดเขาผ่านเนี่ยเขาก็จะได้แรงจูงใจจากภาครัฐก็คืออะไรบ้างนั่นคือเรื่องแรกก็คือ
อ่านี่ นี่สำคัญ
เงินนะงบประมาณ
<laughs> เงิน งบประมาณ
นะครับซึ่งมันจะถูกผลักผ่านทางทางทางสำนักงบประมาณในปีงบประมาณอย่างปีนี้ก็จะเป็นหกหกแล้ว นะครับ
หมายหมายถึงว่าเอกชนก็ได้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่ครับเอกชนเนี่ยเขาจะได้อีกสิทธิ์หนึ่งก็คือเรื่อง บี โอ ไอ
อ๋อ บี โอ ไอ
อ่าก็คือ Smart Bus หรือ Smart บริการต่างๆที่เขาทำในเมือง
ครับ ครับ
จะได้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษี นะครับอันนี้เป็นกฎเอกชนแต่ว่าถ้าเป็นภาครัฐ
อืม ครับ ครับ
ก็จะได้เรื่องของงบประมาณ
ครับ
นะครับหรือจะเป็นเรื่องของได้ได้ได้เขต sandbox นะครับอย่างกสทชเนี่ยสามารถจะทดลองคลื่น ห้าจี อย่างนี้ได้นะครับ
เอ่อ อย่างกรณีของของเอ่อภาครัฐอย่างเทศบาลใหญ่ๆเนี่ยแน่นอนว่าเทศบาลใหญ่ๆก็ต้องมีบริษัทอะไรต่างๆถ้าตัวเทศบาลเองเป็นเจ้าภาพหลักและสามารถ ยกระดับตัวเองให้เป็น Smart City ได้เนี่ย ความเป็น บี โอ ไอ เนี่ยมันจะเอาไปให้กับ เอกชนได้ด้วยไหม
อ่านี่คำถามที่ดีนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราก็อยากจะให้ รัฐ local local gov เนี่ยครับรัฐท้องถิ่น
ใช่ใช่มันเป็นแรงจูงใจนะ
คุยคุยกับเอกชน
ครับ
อ่าไม่ใช่ว่าตัวเองจะทำลุยไปคนเดียว
ครับ
นะครับเอกชนหรือก็ภาคประชาชนด้วย
ครับ
อันนี้แหละครับแรงจูงใจเนี่ยมันถึงมีสองฝั่ง
อืมอืม
นะครับอ่าถ้าทำให้เอกชนเนี่ยก็อยากจะเข้ามาทำ
ครับ
อ่าช่วยเมือง
อืมอืม
นะเพราะว่าเขาก็ได้ส่วนผลประโยชน์ไปด้วย
ครับ ครับ
นะครับอันนี้อันนี้มันก็มันจะยั่งยืนกว่านะที่จะพึ่งแต่เฉพาะ
อืมอืม ครับ
เงินภาษีอย่างเดียว
ครับ
ครับ
หมายถึงว่าทางภาคของของภาคเอ่อหน่วยงานรัฐที่จะทำไม่ว่าเทศบาลอบตต่างๆหมายว่า ต้องเสนอโครงการแล้วก็ได้รับการพิจารณาเห็นชอบ
ครับ
จึงจะเอ่อเป็นที่มาของงบประมาณที่สนับสนุนหมายว่าโครงการต้องได้ก่อนงบประมาณจึงมาทีหลังใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าเราเพราะว่าอะไรเพราะเราอยากจะเห็นแผน นะครับแผนที่ดี
อืมอืม
นะครับซึ่งแผนเนี่ยเรากำหนดไว้ แค่สองปีก่อน
ครับ
นะครับแต่ว่า Smart City มันอาจจะเป็นสิบปี
อืมอืม
แล้วเขาค่อยๆต่ออายุไปเรื่อยๆนะครับ
ครับครับ
ถ้าเรามีเราเรากำหนดกรอบเลยแหละนะครับกรอบว่าในแผนเนี่ยต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง
อืมอืม
นะครับอย่างองค์ประกอบข้อที่หนึ่งเนี่ยก็คือว่าต้องมีวิสัยทัศน์หรือเป้าหมายที่ชัดเจน
อืมอืม
นะครับคุณเป็นเมืองที่อยู่ติดชายแดนคุณจะเล่นเรื่องของการค้าชายแดน
อืมอืม
หรือเล่นเรื่องอะไรนะครับ
ครับ
อย่างเมืองน่านเนี่ยเขาก็จะเล่นเรื่องของ สังคมของการเป็นอยู่ของผู้สูงอายุ
อืมอืมอืม
นะเพราะว่าน่านไม่มีเขตอุตสาหกรรม อันนี้คือเมืองเขาจะรู้ว่าโอกาสของเขาหรือว่า pain point ของเขาคืออะไร
ครับ
นะครับเราต้องการความชัดเจนตรงนั้น
อืม
นะครับอันนี้คือข้อที่หนึ่งนะเพื่อเพื่ออะไรเพื่อให้คนที่เขาจะมาร่วมเนี่ยเขาจะได้รู้ทิศทางของเมือง
ครับ ครับ
นะครับข้อที่สองก็คือเมืองจะต้องบอกว่าคุณต้องการโครงสร้างพื้นฐาน
อืม
อะไรนะครับทั้งทางด้านกายภาพและทางด้านดิจิทัล
อืมอืม
นะครับอย่างเช่นโอเคอย่างอย่างเบตงเนี่ยนะครับต้องมีสนามบินนะหรือว่าคุณจะต้องการท่าเรือนะครับหรือต้องการตัดถนน หรือว่าต้องการดิจิทัลก็คืออาจจะเป็น ห้าจี หรือว่า fiber optic อันนี้เราอยากจะเห็นโครงการนะครับที่เขาต้องการแล้วก็มันต้องสอดคล้อง
ครับ ครับ
นะกับไอ้ข้อที่หนึ่งก็คือวิสัยทัศน์ของเขา
ครับ ครับ
นะตรงนี้แหละครับตรงข้อที่สองเนี่ยมันจะเป็นส่วนที่จะนำไปสู่งบประมาณ
ครับ
เพราะเราจะเห็นเป้าที่ชัดเจนเราจะเห็นว่ามันจะมีโครงการรองรับ
ครับ ครับ
นะครับอันที่สามเนี่ยอันนี้สำคัญมากก็คือเรื่องของเมืองต้องมี Data ประจำเมือง
ครับ
ข้อมูล
อืม
เราเรียกกันว่า City Data Platform
ครับ
นะเพราะยุคนี้เป็นยุคที่น้ำมันคือ Data คือน้ำมันทุกอย่างเนี่ย
ครับ
บริหารด้วยจัดการด้วยด้วยข้อมูลนะครับ
อืมอืมอืม
ในเมืองจะต้องต้องรู้ข้อมูลแม้กระทั่งสถิตินะครับการตัวชี้วัดจำนวนประชากรแฝงนะครับจำนวน พี เอ็ม สองจุดห้า
ครับ
คือพวกนี้เมืองจะต้องมีข้อมูลนะครับเซ็นเซอร์ที่คุณไปติดตั้งเนี่ย
อืมอืม อืม
ต้องมาใส่ตรงถังตรงกลางแล้วควรจะเป็นข้อมูลที่เปิด
อืม
นะเพื่อจะให้เอกชนสตาร์ทอัพเนี่ยมาเอาข้อมูลนี้ไปต่อยอดทำระบบ
อืม อืม
smart นู่นนี่นั่นได้
ครับ
นะครับอันที่สี่ก็คือว่าจะต้องมีตัวโครงการย่อยที่เป็นเรื่อง solution ต่างๆนะครับอย่างเช่นคุณจะทำระบบระบบ
อืม
smart lighting smart pole smart parking smart building
หมายถึงพวก
ที่
Internet of Things อะไรต่างๆที่จะมาจำ
อันนี้จะเป็นอันนี้เป็นโครงการย่อยแล้วแต่ว่ามันก็ต้องตอบโจทย์ข้อที่หนึ่งก็คือวิสัยทัศน์ของเมือง
ครับ ครับ
นะครับ
พอพอพูดถึงประเด็นนี้เอ่อมีมีประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนถามคือในเมื่อผลักดันในเรื่องของ Smart City แน่นอนว่าเอ่อไม่ทราบว่า Blueprint หรือว่าเอ่อพิมพ์เขียวดิจิทัลเนี่ยหรือโครงสร้างดิจิทัลเนี่ยมันเป็นปัจจัยสำคัญไหมครับว่าถ้าไม่มีเอ่อโครงสร้างหรือพิมพ์เขียว Infrastructure ดิจิทัลเนี่ยมันจะทำให้เอ่อเดินเข้าไปสู่ Smart City ยากเพราะมันความเป็นระบบมันมันจะไม่เกิดขึ้น
ครับเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนก็คือว่ามันถูก transform ก็คือขับเคลื่อนด้วย Data
ครับ
เลยต้องจำเป็นต้องมีโครงสร้างพื้นฐานทางดิจิทัลเข้ามานะครับอย่างเช่นเราใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับมัน
ครับ ครับ ครับ
Wi-Fi ฟรีหรือว่า Fiber Optic ไปถึงประชาชนหรือยัง
ครับ
นะครับเขาจะต้องใช้ คิว อาร์ Code ในตลาดสดอย่างเงี้ยนะครับโครงสร้างนี้ไปไปถึงหรือยัง
ครับ ครับ
นะครับหรือระบบความปลอดภัยนะครับทางด้านดิจิตอลเนี่ย
อืมอืม
cyber attack นะครับ
ครับ ครับ
อันนี้สำคัญคือองค์ความรู้ของคนหมายถึงว่า
ครับ
คนก็ต้องมีภูมิคุ้มกันด้วย
อืมอืม
นะครับไม่ใช่ว่าคนเฒ่าคนแก่โดนหลอกให้โอนเงินอะไรพวกนี้
ครับ
อันนี้ก็ต้องสร้างภูมิคุ้มกันนะครับของ
ครับ
Smart People ไปด้วย
ครับ
นะครับคือโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยมันมันจะเป็นปัจจัยหลัก ในอนาคตเนี่ย เอาสุดๆเลยเนี่ยนะครับเราเราจะมีคำศัพท์ที่ชื่อว่า digital twin
อืมอืม
นะครับ digital twin เนี่ยก็คือว่าเมืองในโลกจริงเนี่ยนะครับกับเมืองในโลกเสมือนเนี่ยมันจะซ้อนทับกัน
ครับ
นะนั่นคือนั่นคืออะไรนั่นคือว่า เราจะติดตัวเซ็นเซอร์นะครับเหมือนกับจะรู้ชีพจรเมืองนะครับจำนวนปริมาณรถเหมือนกับเราดู Google Map นะครับรถติดตรงไหนสีแดงสีเหลืองซึ่งข้อมูลนี้มันก็จะไปอยู่ในโลกเสมือน
อืม
นะครับจะทำให้ผู้บริหารเนี่ยสามารถที่จะควบคุม
มองเห็นภาพง่ายขึ้น
ใช่ครับถ้าเกิดเราจะต้องปรับเส้นทางจราจรเป็น one way เป็น two way นะครับหรือว่า
อืมอืมอืม
จะต้องมีการเปิดทางระบายน้ำในกรณีที่น้ำหลากนะซึ่งซึ่งนี้เราสามารถที่จะ
สามารถ simulate ในโล
predict ใช่ predict ได้
โลกโลกเสมือนก่อน
ใช่ครับเพราะอย่างสสนเนี่ยนะครับสำนักงานสารสนเทศทรัพยากรน้ำเนี่ยเขามีข้อมูล
เออเออ
เอ็ม เอ็ม เอส ก็คือข้อมูลระดับความสูง
นี่ถ้ากับเรื่องของไอ้
นะครับ
Metaverse เนี่ยก็นำมาใช้คู่กับเรื่องของการบริหารจัดการได้
ถูกต้องครับ แต่ว่า Metaverse เนี่ยมันจะต่างนิดนึงตรงที่ว่า Metaverse เป็นโลกในจินตนาการนิดนึง
ครับ
มันไปสู่ดาวอังคารอะไรคือมันไม่จำเป็นจะต้องเป๊ะๆกับโลกของจริง
อืมอืม
แต่ว่าถ้าเป็นเป๊ะๆกับโลกของจริงเนี่ยเหมือนซ้อนทับกันเนี่ยเราเรียกว่า digital twin
อืมอืม
นะก็เป็นเป็นเป็นคู่แฝดกัน
ครับครับ
นะแต่ว่าคอนเซ็ปต์เนี่ยคล้ายๆกัน
โครงการนี้เริ่มอย่าง Digital Twin เนี่ย
โครงการนี้นะครับเริ่มเริ่มมันเริ่มมีคนที่ทำอย่างเช่นในงานของ World Expo ที่ที่ดูไบนะครับ
ครับครับ
ทั้งเมืองที่เขาสร้างมาใหม่เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ถูกควบคุมด้วยด้วยเซ็นเซอร์แล้วก็มีการบอกการใช้พลังงานของแต่ละตึกนะครับสภาพของการจราจรอันนี้เขาเขาเริ่ม showcase
อืมอืม
เป็นการโชว์ก่อนให้เห็นนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าเทคโนโลยีมันจะเปลี่ยนเร็วมาก
ครับ อืมอืม
นะครับเราก็แค่คิดว่าของเมืองไทยเนี่ยก็เริ่มมีบริษัทหลายหลายบริษัทนะเขาเริ่มนะครับโดยเฉพาะของเอกชน
ครับ อืม
อย่างเมืองเมืองของเอกชนอย่างเช่นวังจันทร์วัลเล่
ครับ
ที่ระยองนะครับเขาก็พยายามจะติดเซ็นเซอร์เพื่อช่วยควบคุมการใช้พลังงานนะครับของของแต่ละตึก
ครับ เขาก็จะโฟกัสไปที่เรื่องของพลังงานอืม
นะครับ อ่าเพราะว่ามันเป็นความเป็นของปตท
ครับ
ความเก่งของเขาเพราะฉะนั้นเขาก็จะสามารถที่จะดูความผิดปกติได้ว่าเฮ้ยทำไมอยู่ๆตึกนี้นะมีการใช้พลังงานโด่งขึ้นมาเลย
ครับ
นะในโลกในโลกของดิจิตอลเนี่ยนะครับซึ่งซึ่งเขาก็สามารถที่จะเข้าไปไปแก้ไขได้
ครับ
นะครับหรือพิจิตได้ว่าจะต้องใช้พลังงานเท่าไหร่ในขณะที่คนจะย้ายเข้ามาอยู่มากขึ้นอะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นตัวช่วยครับ
ครับ ครับ คือทราบว่าที่ท่านรองพูดเนี่ยมันมันเป็นสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงเรื่องของเมืองเรื่องของประเทศเยอะเนี่ยสิ่งดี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 เหล่านี้เนี่ยเอ่อไม่ทราบว่าไม่ว่าบริษัทต่างๆหรือหน่วยงานต่างๆเนี่ยรับทราบหรือเข้าถึงไอเดียหรือว่าแนวทางการปฏิบัติมีช่องทางจะสื่อประชาสัมพันธ์ยังไงได้ทราบข่าวว่ามีการจัดหลักสูตรที่จะดึงคนมาให้สัมผัสในเรื่องของข้อเท็จจริงในเชิงลึกด้วยใช่ไหมครับ
ครับก็ เอ่อเรื่องของการสร้างคนสร้างความเข้าใจสร้างความตระหนักเนี่ยนะครับ
ครับ
เอ่อเราเราก็มีหลักสูตรชื่อว่า Smart City Leadership Program
อืม
นะครับอันนี้เข้าไปดูที่เว็บไซต์ของ ดีป้า ได้
ครับ ครับ
ครับอันนี้ก็คือระดับพ่อเมืองนะครับที่จะที่จะมาเรียนรู้นะครับวิธีการบริหารจัดการแล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีด้วย
อ๋อ ครับ
นะพร้อมกับการไปดูไปดูงาน
ครับ
แต่เราก็มีรุ่นเล็กนะครับที่จัดควบคู่กันเรียกว่า Smart City Ambassador
อืมๆ
อันนี้เป็นเป็นน้องๆที่จบใหม่
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นคนรุ่นใหม่แล้วซึ่งเขาจะอยู่กับเมืองต่อไป
อืม
เราก็เอาคนที่บ้านเกิดของเมืองนั้นๆเนี่ยนะครับเอาเอามาอบรม
ๆอา ครับ
นะครับแล้วเราก็ให้เขากลับไปช่วยบ้านบ้านเกิดเขานะครับแต่ว่า
อืม
S เอส ซี เอ นี่คือเด็กๆแต่ เอส ซี แอล นี่คือ leadership ก็จะเป็นผู้ใหญ่เป็นพ่อเมืองก็จะก็จะทำงานคู่กันก็จะได้รับความรู้ทางด้านของการบริหารจัดการเมือง
ครับ ครับ
นะครับ
คือหมายความว่า เอ่อ ลักษณะหลักสูตรนี้เนี่ย สามารถที่จะนำไปสู่การปฏิบัติเลยจริง ๆ ใช่ไหมครับ?
ก็จะมีเรื่องของการดูงานแล้วก็ทาง ดีป้า เนี่ยเราจะทำตัว City Data Platform ให้ด้วย
ครับ ครับ
นะครับเป็นเป็นต้นแบบให้ให้เมืองไปต่อยอดใช้ได้เลย
อื
นะครับ
ม ๆ ๆ ๆ อย่างนี้ทาง เอ่อ ดีป้าเนี่ย มีการลิงก์หรือ connect กับทางมหาลัยต่าง ๆ ไหมครับว่า เอ่อ เอ่อ น่าจะเป็นเรื่องของไอ้เครดิตของ เอ่อ หรือเอาเข้าไป apply เป็นหลักสูตร เพราะอย่างน้อยเนี่ยมัน พอเขา เอ่อ ออกมาสามารถไป apply ในการทำงานจริง
ครับเอ่อจริงๆตอนนี้เนี่ยทางมหาวิทยาลัยเองก็มีของเขาเองนะครับเริ่มเริ่มมีเพราะว่า
ครับ ครับ
Smart City เริ่มเริ่มเป็นเป็น keyword ที่คนให้ความสำคัญ
ครับ
นะครับอย่างของธรรมศาสตร์หรือมหาสารคามหรือว่ามอนเรศวรเนี่ยเขาเริ่มเขาเริ่มมีหลักสูตรระดับปริญญาโท
ครับ
นะครับที่จะเริ่มเปิดโทเอก
ครับ
นะครับส่วนของเราเนี่ยเราก็ไปไปเป็นพันธมิตรกับเขา
อือ ๆ
นะครับแต่ว่า ส่วนหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องของการศึกษาแต่ว่าเรื่องของงานวิจัยครับมหาวิทยาลัยเนี่ยก็มีส่วนที่ช่วยเมืองได้มาก
อ๋อ ครับ ๆ
นะครับคล้ายๆกับว่าแต่ละเมืองในประเทศไทยเนี่ยควรจะต้องมีสถาบันการศึกษาสักหนึ่งแห่ง
ครับ
นะเป็นเป็นพี่เลี้ยงเขาก็จะเป็น
ครับ
think tank ให้
เออ
นะครับตรงนี้หลายๆเมืองก็ยื่นมาถึงดีป้าเพื่อจะเป็นเมืองอัจฉริยะด้วยอย่างเช่นจุฬา
ครับ
จุฬาก็พยายามทำสามย่านของตัวเองให้เป็น smart city
อืม
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ก็ยื่นเข้ามานะมอนเรศวรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือมหาลัยเองเขาก็ต้องทำของเขาเพราะว่าเขาเป็นเมืองขนาดใหญ่เหมือนกันนะพอเขาทำได้เขาก็จะถ่ายทอดให้รอบๆให้เมืองอื่น
ครับ ครับ เขา เขาต้องเป็นต้นแบบ แต่ว่าถ้าเขา เขาไม่ทำเนี่ย การบริหารสถานศึกษาเขาเนี่ยจะไม่ทันสมัยเลย
ถูกต้องครับครับ
เออ ที่จะไปสื่อหรือจะไปสอนคนเนี่ย
ซึ่งซึ่งเขามีศักยภาพ
ครับ
ได้สูงกว่าทางเทศบาลด้วยซ้ำ
ครับ ถ้าว่าการตื่นตัวก็ทางมหาลัยก็มีเยอะขึ้น
มีมีเยอะครับ
ครับ
อะไร
แสดงว่าทิศทางของ เอ่อ ดีป้านี่ก็จะเป็นเจ้าภาพหลักในการที่จะ
ครับ
เอ่อ เหมือนเป็นพี่เลี้ยง Big Brother ที่จะไป ไปผลักดัน
ครับเราก็เป็นเป็นตัวกลไกเพื่อจะทำให้เข้าถึงตัว benefit จากภาครัฐ
ครับ
นอกจากนี้นะครับก็จะมีส่วนที่ต่างประเทศให้ความช่วยเหลือด้วยนะครับในในอาเซียนเนี่ยนะครับเมื่อ
อืมๆ ครับ
สองพันสิบแปด เนี่ยทางสิงคโปร์นะครับ
ครับ อืม
เขาก็ บอกว่าเอ้เรามารวมกลุ่มกัน สิบ ประเทศอาเซียนนะครับ
ครับ
ให้ตั้งเป็นอาเซียน Smart City Network นะเป็นเครือข่ายของอาเซียน
อืม
แล้วก็เชิญเมืองประเทศละสามเมือง
เออ
นะครับก็เชิญมาได้ได้มาทั้งสิ้น ยี่สิบหก เมือง
ๆ ครับ
นะครับให้ให้มาสร้างเครือข่ายทำ framework ร่วมกันนะประเทศไทยเราก็เข้าไปร่วม
มีประเทศไทยมีเมืองอะไรไหม
ประเทศไทยก็มี สาม เมืองก็คือกรุงเทพ
กรุงเทพ
นะเขาบังคับให้มีหนึ่งเมืองหลวงหนึ่งเมือง แล้วก็ภูเก็ตแล้วก็ชลบุรี นะเป็นสามเพราะว่าชลบุรีอยู่ใน
อ๋อครับ
อี อี ซี ด้วย
อ๋อ
ภูเก็ตก็จะเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ทั่วโลกรู้จัก
ครับครับ ครับ
นะครับตอนนี้นะครับข้อดีของของในโครงการนี้ ก็จะมีเรียกว่า Dialogue Partner นะครับประเทศอย่างอเมริกาสหรัฐอเมริกานะครับหรือว่าเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ เออ ครับ
ก็ให้ความช่วยเหลือกับอาเซียน Smart City Network นะครับมีโครงการที่เข้ามาทำในพื้นที่ภูเก็ต
อืมๆ ครับ
ชลบุรีเนี่ยค่อนข้างเยอะหลายโครงการ นะครับก็เป็นความช่วยเหลืออย่างเราเป็นเมืองพี่เมืองน้องกับลาสเวกัสด้วยภูเก็ต
ครับอืม
นะครับก็นั้นเจ้าหน้าที่ลาสเวกัส อันนี้เราเน้นเรื่องของการเดินทางการขนส่ง
ๆ ครับ
เขาก็จะมาร่วมมือกับเรา ช่วยเราแก้ปัญหา
เขาให้แพลตฟอร์มหรือเปล่า หรือว่าแล้วแต่ว่าศึกษาปัญหาหน้างานแล้วก็มาแก้ปัญหา
ครับตอนตอนนี้เราเราก็คำนึงถึงเหมือนที่ท่าน กลัวนะคือว่าเข้ามาศึกษาแล้วก็จบแล้วก็ได้แค่กระดาษเป็น paper
ครับ
แล้วไม่ได้ทำอะไร
ครับ
นี่เราก็เลยบอกว่าเราอยากได้เห็นแพลตฟอร์มหรือของของจริง
อืม
นะครับไม่ใช่ศึกษาอีกแล้วเราศึกษามาเยอะมาก
ครับ ครับ
นะเพราะนั้นเนี่ยเขาก็คือเขาจะต้องมา ก็มาทำตั้งแต่เขาทำ feasibility study ก่อนนะทำ feas ก่อน
อืม ครับ ครับ
นะความเป็นไปได้แล้วเขาก็เอาแพลตฟอร์มจริงๆเขามีแพลตฟอร์มที่เขาใช้อยู่ที่ที่ลาสเวกัสอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ครับ ครับ
อ่าก็ลองมาดูเพราะว่ามัน nature culture ไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ ครับ
ลองมามาปรับดู
ครับ
นะครับอาของญี่ปุ่นก็ก็มาทำที่
อืม
ที่ภูเก็ตเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับเราเราก็บอกว่างั้นคุณจะต้อง จับมือกับ เอกชนท้องถิ่นของเรานะเพื่อให้เอกชนท้องถิ่นเราเนี่ยรับลูกแล้วก็ทำต่อได้
ครับ ครับ ครับ
นะครับไม่งั้นเนี่ยพอเขาจบหายไปแล้วไม่มีใครสารงานต่อครับ
ครับครับ คือพูดมาเป็นภาพดีๆทั้งหมด แล้วอีกมุมหนึ่งมุมที่ตรงข้ามประเทศไทยเนี่ย จากสิ่งดีๆในการขับเคลื่อนของ Smart City
ครับ
ท่านลองเห็นอะไรที่เป็นปัญหาอุปสรรคที่จะต้อง ปรับปรุงแก้ไข
ครับปัญหาอุปสรรคเนี่ย มันก็มีมีหลายเรื่องนะครับเรื่องที่สำคัญเลยคือเรื่องกฎหมาย
ครับ กฎหมาย
นะครับเพราะว่า
โอ้ ต้องปรับเปลี่ยนเลย
คือคือหลายๆอย่างเนี่ยกฎหมายจะตามไม่ทัน
<laughs> ครับ
นะครับยกยกตัวอย่างเช่นเช่นเรื่องของ เราต้องการทำให้ระบบ smart ต่างๆเนี่ยเป็นเป็น as a service
ครับ
หรือเป็นสาธารณูปโภคพื้นฐาน
อืม ๆ
นะครับซึ่งซึ่งเหล่าเหล่านี้บางที รัฐก็ไม่สามารถที่จะเช่าระยะยาวได้นะครับเกินเกินสามปีไม่ได้นะครับทำให้ทำให้ราคาไม่ได้นะครับหรือว่าเราเคยได้ยินเสาไฟอะไรพวกนี้ที่โดนหลอกบ้างอะไรพวกนี้เพราะว่าเรายังไม่มีมาตรฐานราคากลางเพราะเทคโนโลยีมันเปลี่ยนเร็วมาก
อืม เออๆครับ อืม ๆ
นะครับก็ฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยราคาก็ไม่เท่ากันพวกนี้ยังไม่มียังไม่ได้มีใครที่ทำคู่มือดีป้าพยายามจะทำเป็นคู่มือกลางของแต่ละ smart นะครับเพื่อจะได้ให้เทศบาลเนี่ยเขาเขาเป็นต้นแบบนะครับ
อืม ครับ อืม
อันนี้คือเรื่องเรื่องกฎหมายนะครับ
ครับ
แล้วเรื่องของ กำลังคนเนี่ยครับผมว่าก็สำคัญก็คือคนเนี่ยที่จะรู้เรื่องนี้
ครับ
เราถึงต้องให้มีหลักสูตรนะทั้งระดับพ่อเมืองและระดับ
ครับ
น้องๆนะครับเพื่อที่จะเข้าไปช่วยเป็นสะพานให้
ครับครับ ครับ
ระหว่างเทคโนโลยีกับเมือง
ครับ
นะครับแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของ ตัว คือเทคโนโลยีดิจิตอลเนี่ยคนจะกลัวอยู่สองประเด็น
ครับครับ
อันแรกก็คือว่ามันจะมาแย่งงาน automation มากขึ้น
กลัวคนตกงานเพราะ <chuckles> เครื่องจักรเข้ามา <chuckles>
ใช่ เพราะว่าเอ๊ะ คนก็จะแบบ anti นะครับทั้งทั้งที่เราควรจะต้องไป upskill reskill เพื่อที่จะมาใช้มัน
ครับ ครับ
อีกอันหนึ่งคือคนกลัวเรื่อง privacy
Privacy
อ่าเพราะว่ามันเริ่มมาจับ ความรู้สึกมีเซ็นเซอร์มีอะไรนะครับในเมืองมากขึ้นนะครับมันทำให้
ถูกขโมยความเป็นส่วนตัว
ความเป็นส่วนตัวเรา ถูกรัฐเอาไปเอาไปใช้งานอะไรอื่นหรือเปล่านะครับอันนี้อันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่เราก็ต้องให้คนเนี่ยตระหนัก
<laughs> เออ แล้วหน่วยงานไหนจะต้องเป็นเจ้าภาพหลักไปสื่อให้เขาได้เข้าใจว่า <chuckles> ในสิ่งเหล่านี้นี่เป็นประโยชน์บ้าง
ครับ เอ่อก็จริงๆในในกระทรวงก็จะมีหน่วยงานที่ที่ดูเรื่องของของ
ครับครับ
พี ดี พี เอ อยู่นะครับ
อ๋อครับครับ
เรื่องแต่ว่าอันนี้ยังกำลังกำลังตั้งก่อตั้งอยู่
ครับ
นะครับส่วนที่เป็นเรื่องของ automation นี่ผมว่า อันนี้เนี่ยมันต้อง คือ อันนี้มันเกี่ยวข้องหลายๆสาขามากอย่างเช่นผมจะทำรถไร้คนขับอย่างเงี้ย
ครับครับ
มันก็ต้องไปเกี่ยวข้องกับขนส่งทางกรมการขนส่งทางบกด้วย
อ๋อ ครับ
นะครับมันมันจะทำให้รถไร้คนขับรถไปชนขึ้นมาเนี่ยใครจะรับผิดชอบคนเขียนซอฟต์แวร์หรือว่าเจ้าของรถนะครับเพราะรถมันขับเองนี่นะครับอันนี้มันอันนี้อันนี้แต่นี่ในอนาคตอีกไกล
เออ อันนี้ก็ต้อง <chuckles> อันนี้ก็ต้องชัดเจน <chuckles> ครับ
ครับ
ผมกำลังคุยสนุกเวลาแป๊บหมดแล้ว <chuckles> สงสัยต้องมีโอกาสได้เชิญท่านรองมานั่งคุยภาพพวกนี้เพราะว่ามันมีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงอยากจะให้ท่านรองฝากถึง ท่านผู้ชมโดยเฉพาะหน่วยงานต่างๆไม่ว่าหน่วยงาน ท้องถิ่นหรือว่าหน่วยงานของบริษัทเอกชนต่อการยกระดับ Smart City ที่จะเป็นประโยชน์ต่อเขาเชิญเลยครับ
ครับก็คือเรื่องเรื่องของเมืองอัจฉริยะนะครับอย่าต้องอย่าไปกลัวมันนะครับคือมันมันมาแน่ๆนะครับเราต้องต้องปรับตัวต้องเปลี่ยนตัวเพื่อรับให้มันให้ทันนะครับ ทีนี้เรื่องเรื่องของของเมืองเนี่ยนะครับถ้ามองในมุมของประชาชนเนี่ยเขาจะได้รับประโยชน์ถูกไหมครับเพราะว่าเศรษฐกิจอะไรถูกดิจิตอลเข้ามาใช้ให้มันดีขึ้นการเป็นอยู่นะครับชีวิตประจำวัน แต่ในขณะเดียวกันนะครับเอกชนเนี่ยก็จะมองเห็นโอกาสการลงทุนนะครับก็คือเป็นเป็นตลาดของอุตสาหกรรมดิจิตอลด้วยเช่นกัน นะครับเมืองในเมืองไทยในเทศบาลเนี่ยมีต้อง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง แห่งนะที่เป็นเทศบาลซึ่งซึ่งจะเห็นว่าโอกาสหรือว่าการเติบโตเนี่ยมันมีอีกเยอะเลยนะตลาดค่อนข้างใหญ่นะครับก็อยากจะเชิญชวนทางเอกชนนะครับเข้ามาร่วมมือกับทางภาครัฐ แล้วก็ทางด้านการศึกษานะครับมาช่วยกันสร้างเมืองนะครับซึ่งประเทศไทยเนี่ยผมว่าเราเรามีศักยภาพ เป็นระดับต้นๆในอาเซียนนะครับที่จะทำเรื่องเรื่องเมืองอัจฉริยะนะครับ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านรองดร.ภาสกรเป็นอย่างมากนะก็ขอขอบพระคุณมากครับ ครับ ท่านผู้ชมครับสิ่งดีๆเหล่านี้จะมีให้ท่านผู้ชมได้ติดตามในครั้งต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมอีกครั้งสวัสดีครับ
ในความใสมีความแตกต่าง ไม่ใช่ใสซะจนไม่เหลือสิ่งใด แต่เลือกเก็บสิ่งที่ใช่ไว้ให้คุณ นี่แหละครับ ความสะอาดใสแบบ Smart Micro Filter เพราะอยากให้คุณได้ดื่มสิ่งที่ใช่ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
สิงห์เลมอนโซดาศูนย์แคลอรี่ วิตามินซีสูง สดชื่นไปพร้อมกับความซ่า ใหม่กลิ่นส้มยูสุลองเลย